ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้นะฮะ ในกลุ่ม Big Six ปรากฏว่ามีแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีเท่านั้นครับ ที่ได้เฮชนะหมดเลยฮะที่เหลือนี่ไม่เสมอก็แพ้ แมนยูครับ ในเกมดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ 2-0 นะผลงานแรกของไมเคิลคาริกน่าประทับใจมากครับ ก็ได้จากเอมเบอร์โมแล้วก็พาทริกดอกูนะครับในครึ่งเวลาหลัง ส่วนเชลซีเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับชูเอาเปโดครึ่งแรกครับ แล้วก็จุดโทษของโคลพาเมอร์ในครึ่งหลัง อาร์เซนอลนะฮะ ทำได้เพียง เสมอ 0-0 ที่บ้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์รังซิตี้กราวนะฮะ นั่นหมายความว่าอาร์เซนอลเสมอ 0-0 2 นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกฮะต้องย้อนไปช่วง 2 นัดแรกของฤดูกาล 2012-2013 นะฮะ ตอนนั้นก็ 0-0 กับซันเดอร์แลนด์ แล้วก็ 0-0 กับสโต๊กรอบ 10 กว่าปีแล้วนะครับ 0-0 2 นัดติด ส่วนลิเวอร์พูลเล่นในแอนฟิลด์ได้เพียงแค่เสมอกับเบิร์นลี่1-1 โซบอสไลน์พลาดจุดโทษก่อนนะครับในช่วงครึ่งชั่วโมง ก่อนที่โฟลินเวียสครับจะทำประตูขึ้นนำ 1-0 ในท้ายครึ่งแรก แล้วก็มาโดนมาคัสเอ็ดเวิร์ดนะครับตีเสมอ 1-1 นาทีที่ 65 สเปอร์นะแมวดูแล้วน่าจะหนักกว่าเพื่อนนะแพ้เวสต์แฮมคาบ้านนะ 1-2 ในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ตอนที่บอร์นมัธไม่ชนะ 11 นัด สเปอร์ก็ปลดล็อกให้เขาเวสต์แฮมไม่ชนะ 10 นัด สเปอร์ก็เชิญครับ เชิญครับท่าน โดนนำไปก่อนนะจากลูกยิงฉลับของซัมเมอร์วิลในต้นครึ่งแรกนะฮะแล้วก็โรเมโรมาตีเสมอให้สเปอร์ได้นาทีที่ 64 แล้วก็นาทีที่ 90 บวก 3 เป็นคาลัมวิลสันครับยิงเผาขนเข้าไป ตอนนี้โทมัสแฟรงค์เป็นเต็งหนึ่งที่จะโดนเด้งจากเก้าอี้นะครับแทง 6 จ่าย 4 โอลิเวอร์กาสเนอร์ครับซึ่งมีปัญหากับพาเลสเต็ง 2 ครับ 8 จ่าย 11 อาร์เนอร์ชล็อตของลิเวอร์พูลนะฮะ1จ่าย 6 ครึ่ง แล้วก็นูโน่เอสปิริโตซานโตครับไปที่ 1 จ่าย 10 แล้วครับลีดส์ยูไนเต็ดเฉือนเอาชนะฟูลแลม 1-0 ได้จากลูคัสเมชานะครับ 90 บวก 1 โอ้ทำให้ลีดส์โอกาสรอดตกชั้นมีสูงเลยครับซันเดอร์แลนด์ก็เอาชนะพาเลสซึ่งมีปัญหาไปครับ2-1 พาเลสนำก่อนเลยครับครึ่งแรกนะฮะนาทีที่ 30 จากเยเรมี่ปีโน่แต่ว่าซันเดอร์แลนด์ตีเสมอเร็วครับจากเอนโซโลเฟแล้วก็มาได้ประตูชัยจากไบอันบล็อบบี้ครับนาทีที่ 71 แบบนี้ทีมที่ยิ้มคือใครครับแอสตันวิลล่าครับเพราะว่าอาร์เซนอลเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้สถานการณ์ 3 ทีมนำนะฮะอาร์เซนอล 22 นัด 50 แต้มแมนซิตี้ 22 นัด 43 แต้มตาม 7 เลยครับประตูได้เสียแมนซิตี้บวก 24 ประตูได้เสียของวิลล่าบวก 9 มี 43 แต้มเท่าแมนซิตี้คืนนี้ถ้าวิลล่าได้แต้มจะแซงขึ้นที่ 2 และถ้าชนะจะบีบอาร์เซนอลเหลือ 4 แต้มครับ โอกาสแชมป์ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแบบเต็มตัวตอนนี้อาร์เซนอลเต็ง 1 แบบเต็งจ๋าเลยนะครับ 5 จ่าย 1 แมนซิตี้ 1 จ่าย 5 วิลล่า 1 จ่าย 16 ลิเวอร์พูลไปที่ 1 จ่าย 150 แมนยูกับเชลซี 1 จ่าย 200 โซนตกชั้นนะฮะวูฟ7คะแนนกันรอดยากนะเบอร์ลี่ 14 ก็ยากนะเวสต์แฮมขึ้นมาเป็น 17 แต้มตามโซนปลอดภัยคือฟอเรสต์5คะแนน และตามลีดส์ยูไนเต็ด8คะแนนนะครับวันนี้ลุยกันต่ออีก 2 คู่นะครับ คู่ 3 ทุ่มเนี่ยวูฟกับนิวคาสเซิลวูฟเริ่มฟื้นนะไม่แพ้มา 3 นัดนะเสมอแมนยู 1-1 ชนะเวสต์แฮม 3-0 แล้วก็ไปเสมอเอเวอร์ตัน 1-1 ใน FA ครับก็ยิงชลูสวิลลี่ครับ 6-1 คือฟื้นนำเต็มนะนำมาโดยมาเตอุส มาเน่นะฮะวังฮีชานส่วนนิวคาสเซิลนะชนะในลีกมา3นัดรวดชนะเบิร์นลี่ 3-1 ชนะพาเลซ 2-0 แล้วก็ชนะลีดส์ 4-3 โดนนำก่อน 3 ครั้งเลยฮะก่อนจะมาเสมอบอร์นมัธ 2-2 แล้วก็ต่อเวลายิงจุดโทษเข้ารอบ FA คัพรอบ 4 ไปครับแล้วก็แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในบอลรอบรองลีกคัพนัดแรกนะฮะตอนนี้แดนเบิร์นลิฟลาเมนโตโอซูล่าเอบินคาฟฟาเบียนแชร์พวกนี้ยังเจ็บนะครับยังมีกอร์ดอนบานนิกวอเตอร์เมเดอร์ในแนวรุกนะฮะบูโน่กิมาไลส์โตนาลีโชลินตันครบครันนะแม้ว่านิวคาสเซิลหมักหนักกว่าจะบุกชนะครับแต่คงจะทุลักทุเลหน่อยนะแมวให้นิวคาสเซิลบุกชนะ 2-1 วิลล่ากับเอเวอร์ตันนะ 5 ทุ่มครึ่งวิลล่าชนะจะบีบเหลือ 4 แต้มนะตอนนี้โอลี่วัตกินกับมอร์แกนโรเจอร์ใครก็ฉุดลำบากนะแล้วก็ฟอร์มดีนะล่าสุดบุกชนะสเปอร์นะแมว 2-1 ใน FA ครับรอบ 3 ส่วนเอเวอร์ตันเจ็บเยอะนะฮะตอนนี้แจ็คกิลิชแบกทีมอยู่ครับ ไมเคิลคีนก็ติดโทษแบนและเอเวอร์ตันเริ่มแผ่วแล้วเล่นในบ้านยังได้แค่เสมอกับวูฟ 1-1 นะแมวคิดว่าเกมรับเอเวอร์ตันเอาวัตกินกับโรเจอร์สไม่อยู่นะฮะให้ วิลล่าชนะ 3-1 ครับฟันธงนะครับวิลล่าชนะเอเวอร์ตัน 3-1 และนิวคาสเซิลบุกชนะวูฟแฮมตัน2-1 ครับ